ธงชัย ประสงค์สันติ บั้นปลายอยู่เรือนไทยกลางป่า ออกช่องเจ็ดหอบพอดีคำซบค่ายใหญ่ล่าสุดธงชัย ประสงค์สันติ บั้นปลายหนีอยู่เรือนไทยร้อยไร่กลางป่า ธงชัย ประสงค์สันติที่หลายคนอาจคุ้นเคยกับชื่อของผู้ชายคนนี้เพราะธงชัยอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีแล้วเริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นนักแสดงฝึกหัดของช่องสามจนตอนนี้กลายเป็นผู้กำกับละครชื่อดังที่นักแสดงหลายคนอยากจะร่วมงานละครที่ผู้ชายคนนี้กำกับสักครั้งในชีวิต ก่อนหน้านี้ธงชัย ประสงค์สันติได้เปลี่ยนแปลงชีวิตการทำงานของตนเองอีกครั้งซึ่งการย้ายจากช่องเจ็ดไปอยู่ช่องวันนั้นกลายเป็นข่าวใหญ่ไม่น้อยพร้อมกับกระแสที่ถาโถมเข้ามาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ชีวิตของผู้ชายคนนี้เปลี่ยนไปอยู่ไม่น้อย เบื้องต้นขอบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีปัญหากับทางช่องเลยเรารู้สึกขอบคุณทางช่องเจ็ดมากที่ให้โอกาสกับพอดีคำตั้งแต่ยุคคุณแดงสุรางค์เปรมปรีถึงปัจจุบันเราถือว่าเราได้รับโอกาสที่มีเกียรติอย่างมากที่ได้ถ่ายทำละครเพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและต้องชื่นชมทางทีมงานช่องเจ็ดเป็นทีมที่แข็งแรงและเป็นทีมที่เก่งมากและผลักดันให้พอดีคำเดินทางมาได้ไกลมาก มันเป็นทั้งความรักความผูกพันแต่วันใดวันหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มีรักก็ต้องมีจากแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยจากกันด้วยดีครับเราก็โดนว่าบ้างก็ไม่เป็นไร รับได้จะได้มีสติบางทีคำหวานคำชมเราก็ไปหลงกับมันเราอาจจะไปง่ายกว่าปกติมันก็ดีจะได้สมดุลกันแต่ผมรักแฟนๆมากเพราะว่าผมมาจากตัวเล็กๆไม่คิดว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ไม่คิดว่าจะมีคนเข้าใจรักในความเป็นพอดีคำรักในการเป็นครอบครัวธงชัย เราดีใจมากสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มันยากยิ่งกว่าสิ่งที่ผมอยู่นะตอนนี้ผมต้องไปต่อสู้อีกตอนนี้ผมเหมือนครูบ้านนอกที่ย้ายไปอยู่ในเมืองแล้วก็ต้องไปเจอเด็กอินเตอร์มันต้องเป็นแบบนั้นไม่งั้นบริษัทผมหายผมก็ต้องต่อสู้เพื่อให้งานขยายออกไปให้ได้เยอะ พอถึงจุดจุดหนึ่งทุกคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันผมอยากให้มองภาพรวมของวงการบันเทิงว่าตอนนี้มันเป็นยังไงทุกคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันคือการเปิดใจที่จะเรียนรู้เราไม่ฉลาดเรามีความเรียนรู้และใฝ่ดีมุ่งมั่นให้งานมันเสร็จ เราอยู่กับงานไม่ได้อยู่กับตัวเองเราทุ่มทั้งหมดไปที่งานมันก็เลยสนุกมากพูดถึงเรื่องนี้ไปและยิ้มไปด้วยกับโอกาสที่ได้รับมาเมื่อหลายปีก่อนปัจจุบันก็ไม่อยากให้ทุกคนมองที่ตัวเองอยากให้ติที่งานมากกว่ามันจะยิ่งทำให้ตัวเราแข็งแรงขึ้นพัฒนาขึ้นตรงไหนที่ไม่ดีก็ปรับอันไหนที่ดีก็เป็นกำลังใจให้เดินต่อไป